ด้วยนะ
อ่า
สาม
มามาพร้อมพร้อมพร้อม
อือฮึอือฮึ
แป๊บนึงพี่
กินน้ำพี่กินน้ำน้ำน้ำ
สาสั้นพี่กำลังวิ่งอยู่
กินน้ำให้พี่หน่อยดิ
โอ้ยโทรศัพท์เป่าแต่แป๊บนึงพี่ใจเย็นนะ
อ๋อเจ็บแผล
อ้าว
เอาแล้วนะพี่สาม
<laughs>
เดี๋ยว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 กูเรียกทีมก่อน
สอง สี่ โอเคพี่
เดี๋ยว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 
กูว่าไม่ได้ไปหรอก
เออ
สามสองหนึ่ง
กินน้ำ
ไป
ห้า
เอายัง
ยัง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 
อะไรพี่อะไร
นับคนเดียวนับคนเดียว
เอานะพี่
มันนับสักคนดีวะ
อ้วนนับอ้วน
เดี๋ยวมือลั่นนะเว้ย
สาม สอง หนึ่งกดเลยครับกดเลยกดเลย
ไป
ไปไป
เจอกันหมดเจอกันหมด
กดเลยฮะกดเลยฮะ
กดเลยกดเล
go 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 go
ย กุ๊ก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 เออเจอกันหมด
ไปไหนเนี่ย
แต่ว่ามันอยู่กับใครบ้างโอ้หมดเลยพี่หมดเลย
ไม่เจอใครเลยสักคนนะ
นี่หรอ ใช่ไหมละเฮ้ยไงพี่
พี่หลุดแล้วเหรอ
ใจเอง
มาเจอไอ้ปิงไอ้ปิงนะ
เย้ย
เออเจอพี่ปอนอีกแหละเป็นจัง
ผมเจอหมดเลยอ่ะ
ไม่เจอใครเลย
มาเจออะไร
นี่ไง
เดินอยู่ด้านหลังพี่นะ
เออ
เขาก็เป็น introvert
ไม่เจอใครเลย
ปิงมันอู้อ่ะพี่
จริงเฮ้ย
ไอ้ปิงเจอนะไอ้ปิงไปแล้ว
เหมือนหัวแคมป์เลยอ่ะ
ไอ้ปิงอยู่ที่หนึ่งเอง
เหมือนหัวแคมป์เลยอ่ะ
หน่อยพี่ยิ้วหน่อยยิ้วหน่อย เจ็บมากโอ๊ย
โลโก้อะไรเนี่ย
เอ๊ะ พูดอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังพี่ประธานเลยอะ
ตกใจเลยอะ
<laughs>
ว่าดังฟ้า
แม่งเหมือนเด็กอะหาเพื่อนไม่เจอเพราะว่าหันหลังให้อะ
โอ้ยมา จริงพี่
ใครอะ
ใจจังเยอะ
เด็กตัวร้ายเดียวเหรอ
ไม่เอาตัวไรเลย
อะไรอีกวะเนี่ยกูโดนอะไรวะเนี่ย
สงสารน้อง
ซอมบี้เข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยพี่ บอสตัวสุดท้ายมาแล้ว
ยัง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 
ตัวสุดท้าย
อืม
ยัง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 ไม่ยิงอีก
เอ๊ะ
จะยิงเฮียอะไรอ่ะพี่ ซอมบี้ไม่มี
อะไรนะ
วางพี่มีคนเปิดแดง
ใครเปิดแดงใครเปิดแดง
ตัวละเปิดพี่ เลย ตัวนี้แหละ
เปิดก่อนได้ปูด
เปิดปูดได้ก่อนเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย อะไรวะเนาะ <laughs> เฮ้ยมีคนอู้อ่ะ
เออโทรอีกแล้ว
คนละอู้ไหมอ่ะ
อ้าว
จริงพี่
กูโดนตลอดเลยวะ
อะไรมันน้องแน่งน้องแน่ง
บอสเกิดยังวะเนี่ย บอสเกิดแล้วแน่เลย
อุ้ยโอ้โห เหมือนจะเป็นมาม่าต้มยำกุ้งป่ะกลิ่นเมื่อกี้
เกิดแล้วเว้ย
พี่กรณ์อู้พี่
โดน damage บอสไปใส่ของมัน จะไม่ทันละ
ไปสิ
บอสอยู่ไหนวะ
ที่ไอ้ที่ไม่ดีนะ อะไร โอ้ยังแหลกเลยอะ
เฮ้ยอะไรปั่นหัวไว้ไม่รู้
นี่มันเป็น ทางข่าว
คุณ
มันขึ้นไปทำไมวะน่ะ โอ้ย
ยังแหลกเลย
โอ้ my god ช่วยด้วยครับโทรศัพท์เป่าโต
ขอที่หาไป บอสเกิดยังไง
หนึ่งว่าโอ้
โคตรนานเลย
แต้มไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นคนเดียว
โอ้โหหนัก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 
โอ้ย เปิดประตูไม่ได้
โอ้ค้างเลย
ย้อนไปดูข่าว
อ้าวปวยทำไมไม่ช่วยเขายิงอ่ะ เขาเตะมึงแล้ว
เฮ้ยชิบ เหี้ยอะไรเนี่ย ไปด้วยเออ โอ้ยขยันทุกเกิน
ทุกคืนเลยนะ
ดูมันดูมันดูมัน อุ้ย <laughs>
บอสมาแล้ว
เออ อะไรไปละ
โอ้ยหนอ
Our scouts report a large horde of zombies on the attack. Prepare defenses.
มันตายช้าจัง
เรียบแหลกเลย ไม่เป็นไรพี่จะคุยแล้ว
โอ้ยบอสมันเกิดเลยนี่
Our scouts report a large horde of zombies on the attack.
ไม่เชื่อ
Prepare defenses.
จังเลยเนาะ
The eggs spat out by the hatcher are about to hatch. Destroy them quickly before the larvae hatch. The hatcher's scream is making the larvae explode. Get out of the way. The zombies have